กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง ผู้มีธรรมมักจะมองเข้าหาตน จิตเวียนวนดูกิเลสของตนหนอ มองคนอื่นเป็นบทเรียนเพียรเกิดก่อ มิย่อท้อดูจิตใจแก้ไขตน ผู้มีธรรมเห็นกายจิตตามเป็นจริง ทุกทุกสิ่งล้วนเกิดดับกันทุกคน ละปล่อยวางจิตย่อมวิเศษล้น จิตหลุดพ้นเห็นความว่างที่กลางใจ